ครับเราไปดูร้านลุงดีกว่าวันนี้จะมีอะไร ที่น่าสนใจบ้าง สวัสดีครับผม ลุงมีของดีด้วยวันนี้ของเด็ด มือถือ โอ้ราคาดีนะวันนี้ เดี๋ยวให้หน่อย บอกแล้วมาร้านลุง12มือถือเยอะแยะ ตอนนี้
ร้านนู้นมีไหมล่ะ
มีอยู่ครับ แต่ว่า มีไม่เยอะ มีเครื่องเดียวมั้ง
สอง
เอาสองเครื่อง
เปิดเครื่องรอได้
เปิดเครื่องรอไว้ก่อน มาแล้ว
อะไร
นี่
นี่อะไร
เนี่ยนะ
ไม่ดูนี่ดูหน้าจอมัน
อ๋อ
เดี๋ยวนะ welcome อยู่ยังไม่มาเลย
ผมเวลคัมอยู่
เราคว่ำ
สายมาไม่ได้นะ ต่อไม่ใช่ เรียกว่า Apple Watch มาขนาด 1,200นะทุกคนจอใหญ่อยู่ เอาไว้เป็นเครื่องสำรองนะได้นั่นแหละ 1,200
มันต้องเปิดตัวอื่นด้วย เปิดรอเพราะว่ามันนานนะกว่ามันจะบูตเสร็จ
เดี๋ยวเปิดนี่เราก็ อันนี้ vivo
หัว vivo
กับ อ๋อ vivo เหมือนที่แล้วลง vivo ของที่แล้วไงสองเครื่อง
อ๋อ
อ่ะ1,200ตัวนี้ ไว้อยู่นะพอได้อยู่นะ นี่ Android 10 ด้วย โอ้
vivo Y50 เหรอ
Android 10 ด้วย พื้นที่จัดเก็บอยู่ตรงไหนเนาะ อันนี้
อ่า
นะ ไม่ใช่สิ
ที่พื้นที่เก็บข้อมูล
อะไรไง 64 จิกนะ ใช้ได้ 1,200ใคร หาเครื่องถูกๆเงี้ยแจ๋วเลยนะ นี่ 1,200ร้านลุงเลยรีบมาเลยเหรอมีอยู่เครื่องเดียวนั่นแหละ มาช้าอดนะครับ มาช้าอด มาเอาดูนี่ก่อนดีกว่า เอา อะไรมาลงอ่ะก็ เหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะครับดูจาก ของแล้ว นี่ นะเดินดูฝั่งทาง ลุงมันดีกว่า มัน ทีนี้ไม่เห็นเข้านี่ใช่ไหมบอกว่าไม่เข้า บอกไม่เข้าเขาไปเอาของบอกไง บอกไปเอาของ อะไรข้างนั้นนะคนนี้นะ มีหัวเว่ยมี iPhone ก็มีเห็นไหม iPhone 6 480 450มันเลข8เลยนะ iPhone 6 450เป็นอะไร หายไปหลายเครื่องเหมือนกันนะเพราะว่าเขาเอาไปทำอะไรหมดแล้วไงซ่อม นี่ก็ Oppo อันนี้ก็ Oppo เขาซ่อม นี่ก็หัวเว่ย ตัวนี้น่าจะติดอยู่นะแต่ว่าจอมันแตกไง ติดอยู่จอมันแตก อะไรนะครับอะไร หลายเครื่องเลย นั่นไง เดี๋ยวนี้ก่อน อยากได้ตัวที่มันเป็นตัวแนวนอนอ่ะมันตัวโปรอ่ะ มันเป็นตัวตั้งหมดเลย มีตัวนอนด้วยไม่มีมีแต่ตัวตั้งหมดเลย50 บาท หูฟัง
มันซ่อมได้ใช่ไหม
ฮะ
ซ่อมได้ปะ
ไม่ได้หรอกเสียก็ทิ้ง ซ่อมใหม่ จะชาร์จในรถยนต์1.7 วัตต์17 18 17 วัตต์อ๋อ ของรีมิกไง ใช้ซีก็มี
อืม
มันชาร์จ iPhone ไง
อืม ดีเปล่า
ก็ดีอยู่มั้ง รีมิก แล้วก็ตรงนู้นมีของลุง เดี๋ยวถามลุงนั่นก่อน ไอ้แบตของซันโย
ไม่ซื้อให้แฟน
เนี่ยนะ
ช่างภาพ ซื้อให้แฟนหน่อยดิ
เดี๋ยวไปจำนำก่อนดีกว่า <laughs> นาฬิกาจิ๋ว
แต่
เล็กมากของผู้หญิงอะนะ เอาโฟกัสเฟล เอา โหแบบ
น่ารัก
น่ารักจุ๊บจิ๊บอ่ะ
ตะมุตะมิ
ครับผม น่าจะหมดแล้วน้องเนาะที่นี้เนาะที่เราใจก็คือโทรศัพท์1,200นี่แหละเอาไปเครื่องสำรองใครสนใจนะแล้วก็แว่นตาเนี่ยมีเลแบนด้วยนะ เลแบนแล้วก็ซองแล้วก็ อันนู้นหลายอย่างอยู่ก็ลองมาดูนะครับ สายแว่นตาส่วนสายนาฬิกาก็ มาดูได้เลือกดูครับ แต่ผมมาดูไม่เป็น <laughs> เฮ้ยสายนาฬิกาแว่นตา นะครับนี่น้ำหอมก็มีนี่ แล้วลองถือให้หน่อยลองดูน้ำหอมลุงก่อนหอมเปล่า เออ ไม่หอมอ่ะ หอมนะ เหลือเยอะอยู่เลยเนี่ย หอมหอมหอม อันเนี้ย อันนี้แบบหรูหราอันเนี้ย
เหมือนเหล้าเลย สีเหมือนเหล้า
อันนี้กินแบบ
อือหือ
กินน้ำหอมกิน
เหมือนดินสอสมัยเด็กเลยอะดินสอที่เป็นไส้ต่อกันอะ
อันนี้มัน อ๋อนี่ก็หอม เยอะนะน้ำหอมมาดูมันก็มี
มีที่ยังไม่ได้แกะด้วยนะเป็นกล่อง
อยู่ในซีลก็มีเนี่ย เป็นกล่องก็มี เป็นขวดอย่างนี้ก็มี ตัวนี้ก็คล้ายๆกันนะเนาะ
ดึง
อ๋อนี่ไง ของผู้ชาย
อืม
โอ้เราก็เต็มขวดอยู่เลยนะ เดี๋ยวลองที่บ้านหมดก่อนมาเอาลุงด้วยกันอันนี้ น้ำหอมหอมดิ อะไรขวดนะ
ดูไอ้ขวดที่ยังไม่แกะเท่าไหร่
เท่ากันนะมั้ง
เป็นแบบไหน
นี่500ก็ยี่ห้อเดียวกันอ่ะอันตัวเดียวกับตัวนี้เลย
เหรอ เบอร์เล่
ใช่น้องลุงเนาะ
เบอร์เล่เบคเออ
โรลลี่แบ็กนี่ไง โรลลี่
ให้ตัวเองอะดิ <laughs> กลิ่นผู้ชายค่ะ
น้องผมเนี่ยหาใส่เองน้ำหอม เก็บผู้ชาย
เอากล่องใหม่
โอเคลุงน่าจะหมดแล้วครับวันนี้ขอบคุณครับผมที่น่าเจอกันใหม่ครับ โชครถเลย โชคแก๊ส รถรุ่นไหนไม่รู้ โชคแก๊ส โชคแก๊ส โชเฟอร์ <laughs> ไม่ใช่โชฟาโชเฟอร์ ครับทุกคนเดี๋ยวเดินดูตลาดดีกว่าวันที่ ตลาดเปิดน่าจะแบบเกือบเป็นทางการแล้วนะเต็มรูปแบบ ครับ ไป เปิดแบบเต็มรูปแบบ เดี๋ยวไปดูข้างนอกดีกว่าทุกคนมีอะไรบ้าง ตอนที่เรามาตอนนั้นยังไม่มีเขาเอาร่มมาตั้งเลยตอนนี้มาแล้วนะครับ ข้างนอกอะ ไปเดี๋ยวมาดูดีกว่า ขายต้นไม้ก็มีนะ โอ้หวาย โซฟาหวาย ชุดเท่าไหร่ไม่รู้พี่ หมดนี่เลยใช่ไหม อ๋อ
จะเอาโต๊ะกลมก็ได้หรือว่าจะเอาโต๊ะอย่างนี้ก็ได้
อ๋ออ๋อ
ชอบแบบนี้ก็หน้ากว้างหน่อยนี่จะเป็น
เออ น่าสนอยู่นะ ไม่เดี๋ยว ไม่เดี๋ยว
ที่บ้าน
เดี๋ยวคิดหาพี่การส่งก่อน จะส่งมาที่บ้านไง <laughs> 8,500เองอ่ะ เออ ไป ร้านนี้มาเปิดทีไรคนเยอะ ขายดิบขายดี มีเหยือกใส่เบียร์
แก้วนี่น่าสนนะแต่ว่าไม่มีที่เก็บแล้วบ้านมีเยอะ
นะ เออ
ไม่น่าซื้อ น่าซื้อแต่ไม่มีที่เก็บ
อ๋อ อ๋อ เหยือกใส่เบียร์
โอเค
เหยือกสิงแก้วเบียร์
ดีไซน์แบบร้านอาหาร
เออมันก็มีนะ มันร้านอาหารแล้วเนาะ เออ ฮะ
มันใหญ่อะ พัดลมกันแล้วพัดลมอะไรอย่างนั้นอะ
ใช่พัดลมก็ลอก ของเริ่มเยอะแล้วนะทุกคน ถ้วยจานชามแล้วนะ
มันไม่มีที่เก็บ
เออ หมวกกันน็อกก็มีนะ <laughs> เก้าอี้ กับหมวกกันน็อก เออไม้ขัดนั่นเป็นหนังอะ โอ้ เขาเอาของมาลงกันเยอะแยะแล้วนะ นี่ไงพัดลมเหมือนกันปะ ใช่ เขาอะไรไม่รู้ข้างในนั่นน่ะปกแป๊กปกแป้งกันน่ะ เดี๋ยวดูนี่กัน โอ้คุณลองดูโปรเจคเตอร์ตอนนั้นดิของเบนคิวนั่นดิ ใหญ่มากเลยอะ เนี่ย น่าจะแบบฉายหนังอะมั้งน่ะเนาะ มันใหญ่ไงมันใหญ่แบบไว้ฉายหนังอะ ก็รีโมท ไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันราคานะ ไปโดนนี่เลย เนี่ยได้กลิ่นแบบหอมๆมันได้ทอดนู่นอะ ไปครับ ลูกชิ้นปลาหอมมากเลยนะปลาระเบิดอะ ไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นดีกว่านะครับ